สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย บี เอ็ม ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ Sport นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับ ตัวโฉมปัจจุบัน คันนี้ต้องบอกว่า หลายคนอาจจะเสียดายนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยยังไม่ถึงร้านก็โดนจองกลางอากาศเลยนะครับ คันนี้เป็นรถชาวต่างชาตินะครับ ที่อาศัยอยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ ช่วงนี้ภูเก็ตค่อนข้างแย่เรื่องของโควิดและนักท่องเที่ยวหายนะครับ ก็มีการ ขายรถค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ รถสวยๆเนี่ยมาจากทางนี้เยอะมากช่วงนี้ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ถ้าใครติดตามที่ Facebook ผมหรือเพจร้านผมเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ไปซื้อรถเนี่ยรถห่อไว้อย่างดีนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงมือเดียวในเล่ม นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเหมือนซื้อรถใหม่นะครับ แต่ว่าได้ของแต่งแบบโคตรคุ้มนะครับ จะมีชุดคาร์บอนนะครับ ชุดคาร์บอนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของแท้นะครับ ไม่ใช่งานบ้านเรานะครับ มีของเดิมให้ท่อเสียแน่นอนครับ จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Akrapovic ตัวนี้เท่านั้นไทเทสองรูนะครับ ท่อท่อเดิมก็มีนะครับ แล้วก็มี ท้ายสั้น Rizoma อันนี้แน่นอนนะครับ เก้าพัน กว่าบาท ราคา แพงแต่ว่ามันใช้งานได้จริงแล้วก็คุ้มค่ามาก กล่องท้ายนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แน่นอนนะครับ มาพร้อม rack ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เช่นเดียวกัน ชุดนี้ราคาก็มี สามหมื่น กว่าแล้ว มาต่อกันที่ของคาร์บอนนะครับ ชุดบังโคลนท้ายคาร์บอนนี่งานนอกเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็คาร์บอนนอกแน่นอนครับ ตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ รถสวยกิ๊บไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะครับ คันนี้เนี่ยเปิดขายไปแค่สี่แสนเศษๆเลยนะครับ เอ้ยสี่แสนถ้วนเนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิด เออคันนี้จบไป อ่าเดี๋ยวก่อนนะ คันนี้ไม่ไม่ใช่ อันนั้นมันสีแดง คันนี้จบไปสี่แสนต้นๆนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ แน่นอน คันนี้ นี่มียัน ตัวนี้ก็มีนะ ตัวกั้นสัมภาระ อันนี้ก็หายากเช่นเดียวกัน นะครับ บุ๊กสวิตคู่มือกุญแจสำรองยังไม่เคยใช้เลยนะครับ รถออกมือเดียวในเล่ม ต้องบอกว่ากริบมาก นะครับ แต่ก็ ไหนๆก็ล้างมาให้เรียบร้อยแล้วรอลูกค้านัดรับนะครับ ก็เลยมาถ่ายรูปให้ชมกัน และอีกแน่นอนอย่างหนึ่งก็คือคันนี้มีชุดชามนะครับของ J Costa พร้อมสายพานแต่ง นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าวิ่งมากนะครับเมื่อกี้ที่ลองขับดูเนี่ยเสียงมันหวานมาก เสียงชุดขับ นะครับ เสียงแบบนุ่มลื่นนะครับ รอบมาวิ่ง smooth นะครับ ด้วยชุดชาม ชามเดิมก็มีให้เช่นกันนะครับ ก็เลยบอกว่าคันนี้คุ้มมาก คนที่จองไว้นะครับ ส่วนคนที่เห็นช้ากว่า หรือว่ายังไม่ได้จับจองเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าที่ร้านยัง มีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ แต่อาจจะต้องไวนิดนึงสำหรับรถที่เลขไมล์น้อย รถที่สวยนะครับ โอเค แล้วก็แน่นอนครับที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ก็มาให้ชื่นชมกันละกันนะครับ T-Max นะครับ คันนี้เพิ่งติดจองเมื่อกี้เองนะครับ ก็ยังเหลือตัวปีหนึ่งหกเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามคันนะครับ นี่เลย แล้วก็หนึ่งห้าเหลือสองคัน เบิร์กแมนมีสองคันนะครับถ้าสีขาวแล้วก็สีดำนี้ เอ็กซ์ เอ ดี วี เพิ่งล้างใหม่ๆเลยนะครับกิฟเดี๋ยวลงให้ชมกันเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีก โกวิงนี่จองแล้ว โอเค ก็ ขอบคุณที่ติดตามร้านตะเบิ้ลนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ